มอบความรักความอบอุ่นจากเด็กๆสู่คุณแม่
365ให้นึกถึงสม่ำเสมอสมัครจิตคิดคำนึงเหมือน
พี่ต้นน้อยทั้งสามคนเลยนะครับ
ดวงใจแม่
มาที่นี้ลูกๆที่
จะตอบแทน กว่าทุกสิ่ง
นั่งบนเวทีครับลูกๆม
ต้นดอกมะลิ อันนี้คือต้นดอกมะลิใช่ไหมคะ
ตรงไหนถนัดเองเอาเลย
เด็กๆทำด้วยความเงียบนะลูกนะ ใช้หัวใจ สัมผัสที่เท้าของคุณแม่เลยลูกมือน้อยๆของหนูนะสัมผัสที่เท้าของคุณแม่น้ำนี้ เป็นน้ำที่เราใช้เหมือนสรงน้ำพระอรหันต์ของลูกพระที่ไม่มีกิเลส เจือปน รักที่สะอาด เด็กๆทำด้วยหัวใจนะ คุณครูสอนอย่างไร ขอบคุณนะลูก ขอบคุณครูวิเนาะ ขอบคุณคุณครูแยม ช่วยฝึกช่วยมาไหมเนาะ ไม่เตรียมไม่เป็นไรนะ ถ้าเตรียมมาฝากให้ ใครเสร็จแล้ว เด็กดีลูก รอเพื่อนๆนะ เราจะรออย่างมีความสุข วินครับ ขอเสียงเพลงหน่อยลูก
ว่ารัก รักเธอ รักที่สุด
เสียงทองต่อไปขอนักร้องหญิงหน่อย อาสาสมัครเด็กๆหยิบต้นมะลิขึ้นมาลูก ต้นมะลิ วันแม่ให้คุณ
อันนี้คือต้นอะไรคะ
ต้นมะลิ
แม่พร้อมกันนะคะ วันนี้เราเป็น
ไหนอ่ะ
ต้นมะลิ
ภาพลักษณ์ที่
คุณครูให้เราไปปลูกที่บ้านเหรอ
กว้างใหญ่ไพศาลมองหน้าคุณแม่ลูกมองที่ตาของคุณแม่นะคะยื่นสองมือให้เลยค่ะลูก
ต้นมะลิแปลว่าอะไร
อาย
สาธุ
สาธุยัง
สาธุยื่นคุณแม่ค่ะ ยืดตัวขึ้นลูกอึ๊บอึ๊บสาธุค่ะ
ยืดตัวขึ้น แล้วจุ๊บแก้มด้วย
ขอบคุณขอบคุณขอบคุ
อื
ณ
ม
ของโรงเรียนภาพสวยที่สุดมีคุณค่าที่สุด
ไม่หลุด ไม่หลุด <laughs> ใช่ใช่ค่ะ
นะขอบคุณครูกฤษดาผู้ใจเย็นเหลือเกิน
ไม่ติดเหรอ
ไม่จะไปหานักร้อง
ติดไหม
เราจะรอคอยด้วยเสียง
อ๋อใส่ไว้ในนี้โอเค
ร้องเพลง คุณโกนี่
เราก็ตัวหนาอย่างเงี้ยอันนั้น
ยิ้มด้วยอี อุ้ย <laughs> ไอโชว์หนึ่งดอก หอมแก้ม
ขอบคุณค่ะขอบคุณนักร้องทุกคน
หอมแก้มมาม่าด้วยเร็ว นี่หอมแก้มมาม่าด้วยเร็ว
เหลือคนสุดท้ายแล้วขอบคุณ ที่ให้เกียรติเนาะเคารพในกิจกรรม
เฮ้ยไม่ใช่
ในงาน ค่ะ
บอกป้ามา
แม่เรา แม่เรา
สวัสดีค่ะ อันนี้น้องอะไรคะเนี่ย
เอลิ
คุณพ่อเตรียมตัวด้วยนะคะคุณพ่อเตรียม
อ้าวอันนี้เด็กต้องถือ ถือดีๆนะ
รู้เพราะสายตามันสื่อออกมานะ
นู่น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 
อ่ะ
ดูลูก
5 นาที 6 นาที 7 นาที
เดินร้องไห้
ระบายสีให้ดูหน่อยดิ
โอเค คนนี้ดีทีหนึ่ง ฉัน เห็น
ขอขอบพระคุณ
สีชมพูหิ่ง
เออ
ทิ้งอะไรลิจัง
ทำไมหนูถึงเอาหัวใจเป็นสีชมพูอะคะ
ก็มันสวยไง
เหรอ
อืม
สีชมพูหนูชอบ
ทิ้งเหรอ
แล้วทำไม
หนูก็ไม่ให้หนูก็ระบายไม่ให้เห็นสีขาวเลย
อือฮึ
ระบายไม่ให้เห็นสีขาว
อ๋อระบายไม่เห็นกระดาษสีขาวใช่
ต้องไม่ให้มีสีขาว
ครู
ไหม
บอกไม่ให้เห็นสีขาวนะคะ ก็ครูกลัวว่าไม่สวย
ป๊าป๊าช่วยระบายพี่หมีไหม ได้ไหมี่
พ มีสีน้ำตาล
อืม
ก็กลับแล้วเหรอ
ฮะ
ก็กลับแล้วเหรอ
จะกลับไปไหน
เอ้ย
ยังวันนี้เราอยู่จนระบายสีให้หนูเสร็จ
กลับแล้วเหรอ <laughs> รู้เลยจะกลับเดี๋ยวต้องรอให้กิจกรรมเสร็จก่อนนะระบายสีให้หนูเสร็จก่อน
ระบายสีอะไร
เดี๋ยวสีอะไรยังมองไม่เห็นเอ้ยหยุดก่อนสีฟ้านี่กว่า
อ้าวสีฟ้าใช้ไปแล้ว
เอ้ยสีฟ้า อันนี้ไม่เอาสีฟ้าก็
อันนี้สีน้ำเงิน
อันนี้สีน้ำเงินอันนี้สีฟ้ากระกาย <laughs> ก็ได้สวยแย่
ทำไม
ชมพูตรงนี้ เอ้ย
อ้าวหนูหยิบผิดใช่ไหม
<laughs> หยิบผิด มองไม่เห็น หยุดก่อน เดี๋ยวหนูอบายเองไม่ต้องช่วย
ยิ้มด้วยแล้วหันหน้าหันหน้าหันหน้ายิ้ม บอกครูวิหนูเสร็จแล้ว แม่จะอะไรนะแม่จะบอก
เฮ้ยนั่นไงเขาก็กลับแล้ว แอบเฝ้าด้วย ร่างกายนอนเป
ขอบคุณคุณครูด้วย
ขอบคุณค่ะ
ไหน
สวยแล้วสวยแล้ว
เสร็จแล้ วขอบคุณค่ะคุณครูก่อน
ขอบคุณค่ะ
นี่สวยไหม เจให้ตอนเราสวยไหม ก็สวยนะ แต่แม่เราสวยอ่ะ
ยิ้มหน่อยหนึ่งสอง ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอย่าเกรงสิอย่าเกรงสิ
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม ถ่ายได้ป่ะป๊าป๊าถ่ายด้วยมาต้องนั่งไงวะเนี่ย เอามองกล้องนะมองกล้องด้วยหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เด็กดี
ให้เรามี พลัง ให้เจ้าเป็น
เด็กดี
ให้เรามี พลัง ให้เจ้าเป็น